เราเป็นดาราท่านหนึ่ง
ด้านหนึ่งมาก่อน บีบีคนที่ชื่อบีบีหายดีหรือยัง
ใครคะ
บีบีอ่ะพี่บีบีบีอ่ะ สวัสดีค่ะ
ว้ายโอ้โหหน้าเปลี่ยนไปเยอะ
จริงนะคะคุณหมอหรือ
จริงหน้าเล็ก
ลอง
ว่าเหมือน
ลงเยอะ
ลูกชมพู่หรือเปล่า
ไม่ไง
น้องพายุเหรอ
เล็กลงเยอะเล็กลงเยอะ
น้องพายุหรือเปล่า
เล็กลงเยอะเลยยังไม่ได้หายดีหรอกแต่ต้อง6 เดือนอ่ะผมก็เล็กลงเยอะเลย ยังบวมไม่เล็กยังบวม
โอ๊ย
ยังบวมบวมนี่เนี่ย นวดค้างไหม
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อเหรอไม่ได้นวดใช่ไหม ยังคือประมาณปกติ2 เดือนแรกหน้ายังบวมใช่ไหมหลัง2 เดือนถึงจะเริ่ม ถึงค่อยๆเริ่มลงเริ่มลงแล้วก็ กว่าจะยุบเห็นจริงๆอ่ะ3 เดือนขึ้นไปถึง6 เดือนอ่ะจะเริ่มเล็กลงเยอะเลยจะดูดีจะรัดตัวขึ้นนะ
ค่ะแล้วเมื่อไหร่หนูจะอ้าปากได้ค่ะ
อ้าได้เลยเอาอ้าดูดิ อ๋อฝึกได้แล้วเพราะว่าเดือนกว่าฝึกอ้าไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆฝึกได้เลยอ้าได้ปกติคือเหมือน
อืม
เอ็นดู
ช่วงแรกมันเหมือนว่าเราอ้าได้ไม่เต็มที่ เมื่ออาทิตย์2 อาทิตย์แรกยังอ้าได้น้อยนะจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับมันข้ออย่างนี้บางทีพอบวมมันจะทำให้เราไม่ค่อยอ้าเท่าไหร่ ค่อยๆฝึกอ้าไป
แต่หนูไม่อยากให้หน้าผากมันลดบวมหนูอยากให้มันแบบเนี้ย
สวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยากให้มันบวมแค่เนี้ย
หนักก็โอเคแผลก็น้อยมากแล้วความจริงเนาะ ตรงข้างในก็ได้รู้ก็ดีขึ้น ทีนี้คางตรงนี้เราขูดซิลิโคนด้วยนะตัดให้เล็กด้วยนะถูกไหม
ค่ะ
ไปนอนหน่อยสิ
แต่มันยังชาอยู่นะคะ
ชาอยู่นะตรงนี้ ต้องชาอยู่นานเรื่องชาต้องอย่างนั้นสองแต่ว่าไม่ใช่ไม่รู้สึกเลยนะแต่นี่รู้ใช่ไหม
หนูแต่ยังหยิกยังหยิก
ไม่หยิกเจ็บยังไม่ค่อยเจ็บ
ยังไม่ค่อยเจ็บ
แต่ว่ารู้ว่าแตะไหม
ดู
รู้สิอย่างนี้คือไม่ เราขึ้นมาขึ้นมาคือถ้ารู้ว่าแตะมันก็แปลว่าไม่ ได้หักแต่ไม่ได้ไปเยอะ แต่ว่าหาย
มาลาใส่
แต่ข้างบนมาใส่ข้างบน ฉะนั้นก็ไม่มีแผลตรงไหนแปลก มีแต่กราม อันนี้ก็ยังบวมหน่อยนะยังบวมชาๆหน่อย คางก็เล็กลงเยอะแต่ยังเล็กอีกนะตรงนี้ขูดซิลิโคนออกไปก้อนตรงนี้นวดนิดนึงไอ้ตรงนี้
นวดยังไงอะคะ
นวดขยี้อย่างนี้เลย
อ๋อ
ตรงนี้น่าจะหมอนัดมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือจะฉีดยาสลายตรงจุดตรงนี้ป่ะน่าจะใช่นะ ปกติฉีดไม่ฉีดสักครั้ง ฉีดยาไปด้วย แล้วขูดคางก็ฉีดยาสักนิดนึงอย่าให้มันแข็ง
มีสะเก็ดแล้วนี่ มาเที่ยว3วันใช่ไหม น้องแบม
อืมยังไม่มีกำหนดกลับอะค่ะ
อืม
รอให้กระเทยกลับมาเชียงใหม่ก่อน
เราเป็นผู้หญิงเราจะแคร์อะไรอะคะ
ก็อยู่ไปสักแค่
ชื่อพายุค่ะ
สายฟ้ากับพายุนะคะ
สายฟ้าสายฟ้าไปไหน
สายฟ้าไม่มาสายฟ้าไม่ยอมกินข้าวเลย
ใครที่แบบว่ารอติดตามอยู่นะคะว่าน้องแบมบอกว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็1เดือน15วันแล้วนะคะ ก็ยังมีอาการบวมอยู่นะคะเพราะว่าต้องรอประมาณ 4-5 เดือนอะไรอย่างเงี้ยอย่างของกี้อะของกี้ก็บวมนานเหมือนกัน แต่พอหายแล้วก็เล็กเลยนะคะ อุ๊ยคางไปหมดเลยเนาะน้องแบมเนาะ ตอนแรกคางหนามากเลยเนาะ
คางยาว
คางยาวแล้วก็คางใหญ่จากซิลิโคนที่เคยฉีดไปนะคะ
แต่หนูก็อยากได้หน้ามนๆนะ
อืม
ไรผมเยอะๆแบบเนี้ย
เราฉีดคางเราก็จะฝึกหาถึง สักเดือนสองเดือนนะฉีดอย่าให้เป็นพังผืดขึ้นมาตรงนี้ก็ดีให้มันแน่นนะ นะเดี๋ยวก็ฉีดสองครั้ง
ถึงนะพี่จับมือนะ
แล้ว
โอเค
นวด
เห็นไหม เห็น
เสร็จแล้วเป็นไง ฮะ
แค่นิดหน่อยค่ะ
ใส่ไม่ไหนเดี๋ยวต้องหลังนี้คือนวดคางนี้นะเนี่ย
สิว
มือกลางนวดขยี้ขึ้น
ค่ะ
อย่าให้มันแข็งตรงที่เราขูดซิลิโคนออก เป็นพังผืดไงแล้วก็ฉีดสลายนิดนึงแล้วอย่าให้มันนวดนวดไปเรื่อยแล้ว สักนวด
มันจะไม่เบี้ยวใช่ไหมคะ
ไม่เบี้ยวไม่เกี่ยวกับเบี้ยวไม่เกี่ยว เกี่ยวกับเบี้ยวได้ไง
หนูจะไม่ฉีดอะไรเข้าไปแล้วนะหนูกลัว
อันนี้ไม่ได้ฉีดให้ไม่ใช่ไม่ได้ฉีดให้ไม่ได้ฉีดแบบที่เราเคยฉีดสารนะไม่ใช่นะไม่มีการสลายนะ
ไม่ฉีดละไม่ฉีดละ
เข้าใจไหมเดี๋ยวนึกว่าฉีดค้างให้นะนี่ไม่ใช่นะ ฮะ งงไหม
ไม่
ว่าไง
สิว
อืม
ว่าไงงงเหรอ
ไม่งงค่ะดูพี่เขาจะทำอะไร
อ๋อ
คิดว่า จะดึงสิวให้
เมื่อกี้ที่ฉีดไม่ใช่ฉีดให้มันเหมือนที่เราฉีดคนละอย่างนะนี่เป็นยาสลายพังผืดนะ
ค่ะ
ไม่ได้ฉีดให้คางยาวที่เราขูดออกนะมันคนละเรื่องนะ
แล้วก็ห้ามนอนทับโหนก2 เดือนใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่อย่างน้อยก็2 เดือน
ดูสิวบอกแรงดูสองเม็ดอะหมันเขี้ยวมากเลยอะ
แล้วนอนต้องฝึกอ้าปากไหมคะพี่หมอย
ก็ได้ก็ฝึกก็ดีก็ควรจะฝึกอ้าไปเลย
หมันเขี้ยวสิว
เออฝึกอ้าปากนะคะ
เนี่ยพี่
หมันเขี้ยวสิวสิว
อ้าบ่อยๆได้แล้ว
อยู่ไหนอะพี่
ใช่ป่ะสิวหรือขี้แมงวัน
น้องบอกยังอ้าปากได้ไม่กว้าง
พี่ไม่งอนมาเปล่าพี่ไม่มีสิวนะ
ดูดิ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
ไหนอะ
ตรงเนี้ย สิวหรือขี้แมงวัน
รอยเข็มหรือเปล่า
ไม่ใช่
จริงเหรอสิวมันขึ้นอะไรตรงนี้ล่ะ
เรื่องจริงใส่แมสไงสิ
อุ้ย
ไม่ใช่มันมี
น้องแบมจะสิวขึ้นได้ไงเพราะตอนนี้ใช้ครีมประหลอดอยู่
น่ากลัว เจ็บไหม ตัวเองมันคือสิวจริงๆหรือเปล่า
ไม่ชอบมันพี่
น้องน่ารัก
หมันเขี้ยวมันอะ
มีคนชมด้วย น้องเหมือนน้องลูกชิ้น
เคยเคยแบบว่ามันก็ให้เราก็รู้
โอ้แต่ของเขาจริงๆคนกระดูกใหญ่มากนะจำได้ไหมหน้าโครงหน้าใหญ่ใหญ่
กระดูกใหญ่ทั้งหน้าเลย
คุณหมออย่าพูดออกสื่อค่ะ
อะไรนะ
มันหมายพูดออกสื่อสิคะ
จริงๆจะออกต้องออกแล้ว
สวยแล้วตอนนี้สวยแล้วไม่เป็นไร
เออนี่เนี่ย ตัดเรื่อยแล้วเดี๋ยวรอยุบยุบไปเรื่อยหลายเดือนจริงๆ6 เดือนถึงจะเห็นว่าโอเค
ก็คือยอมการแต่งตัวด้วยนะคะดูสิ เอวลอยทุกวัน อันนี้คือใหม่ดาวิกาหรือเปล่าคะ
อันนี้อะไรอยู่ค่ะ
ข้างหลังเอาสายฟ้ามาด้วยนะคะ ถ่ายรูปคู่
ที่บ้านว่าไหมน้องแบมทำ
ไอ้ยังไม่รู้
เอาไม่รู้เหรอ
นางเพิ่งรู้ว่าทุบหน้าเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าทำ
ทำทางหน้าใช่ปะ
สันลำแสนสูงขนาดนั้นแล้วก็กรุบกรีบ
อุ้ยแต่โหนกยุบเยอะนะคะน้องมีทำโหนกนะคะ
ที่เห็นได้ชัดเลยอะคือ วีไลน์
โหนกโหนกแก้มมีลายกรามเนาะ ผู้ชายชมไหมล่าสุดโดนเยหรือยัง
โดนต้นนานแล้วก็
โดนยงหรือยัง
แรงนะ
บอกแล้วว่าแบบ พี่หนูไม่ได้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไปเที่ยวหาไม่จริงเที่ยวหาไม่มีจริง
เราจับมือเฉย
เที่ยวหาเขากับโดนเยนะคะ
ๆตัวเองจับกัน อ่ะ
พี่จะบีบสิวเหรอ
ไม่มีแจ้งเลยอ่ะ
อุ้ยผมหนามากใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรคะ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้า
ใช่ไหม
โฆษณาต้องเข้าโอ้แต่ผมหนาจริง คือหัว
<laughs> ใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรคะ
ของแพนทีนค่ะ
ของแพนทีนนะคะแพนทีนต้องเข้าแล้วหนึ่ง
อืมทันทีเข้าอ่ะ
เอาแม่ แว่นอยู่ไหนอะ
โอ้ยมันจะหล่นตัวเองก็เอาไปตรงนั้นให้
เออเคสที่ทำคางเอาคางออกไปนะคะควรที่จะต้องมาให้หมอดูนะคะว่าจะต้องฉีดยา ให้มัน
ไม่ให้ไปทำผืด
ไม่ให้เป็นผังผืดหรือเปล่านะคะ
ไว้อยู่นี่นะคะ
พี่นวดยังไงนะ อย่างนี้เหรอ
ใช่เหมือนแบบนวดนวดเลยเออใช่อย่างเงี้ยแต่ว่างๆก็นวดดูทีวีแล้วก็นวดนวด
ก็คึงคึง อืม เนี่ยลูกนี้ คึงคึงไป
ไม่ใช่แบบหมุนหมุนเบี้ยวไม่ใช่
แล้วก็ฝึกอ้าปาก
แต่ว่ามือต้องสะอาดนะจ๊ะเดี๋ยวจะเป็นสิวจริง
ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว เพราะว่าคุณหมอเคลียร์ออกให้หมดแล้ว
ต่อไปก็ต้องนวดนะคะ
นวดนะคะแบวขึ้นนะพอแต่งหน้าแล้วเป็นไงบ้าง
แบวผู้ชายว่าไปฉีดไขมันมาหรอไขมัน
น้องแบม
ทักเยอะจังเลย
ผู้ชายโหวตมากกว่าเดิมไหมน้องแบม หรือว่าเท่าเดิม
แม่ เขาโหวตตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
เออความมั่นต้องให้บอกว่าเต็มร้อยนะคะ
ผู้ชายเขาโหวตตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะ
เอออันนี้คือสวยจริง
อันนี้เขาเรียกว่าแค่ตบนั่นยุบนี่
อันนี้คือ taste ไทยไทยใช่ไหม
มันก็ได้หลายเทกันแม่
เออทุก taste
ออ ดอก็ได้กับอินเดียไง
ว้าฝออ่ะ
พอไม่ได้
ทำไมอ่ะไม่ชอบ
ไม่ใช่เดทอ่ะเขาไม่ใช่เดทเขาทำแบบนี้
อ๋อ ของเราเป็น taste จีน taste เอเชียเนาะ
เอเชีย
ยิ่งไทยไทยยิ่ง taste
คนไทยอะไรคนไทยอะไรไทยชอบ
น้องน้องแม่บอกว่าอะไรนะบอกว่าไอ้พวกที่ไม่ทักอ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขออยู่ในเฟรมด้วย ไอ้พวกที่บอกว่าไม่กินละกูเลยอ่ะพอเลิกผับแล้วเป็นไงวะ
สุด
ทักไอเอ็มมาสุดฤทธิ์ใช่ไหม
ไม่แต่ ไม่เลยเขามาขอไลน์เลย
โอ้ยสวยปังจริงอ่ะ
ปั่นเลยที่เหลือก็ปั่น
ผู้ชายเดี๋ยวนี้รู้มากเลิศ
แต่เขาเลือกที่จะไม่บอกนะคะเขาเลือกแบบเอออฮอหมอก
ใช่
ใช่ไหม
เขาก็ตามน้ำไปเนอะ เราอะเอ้ย เราเนียนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะ ผู้ชายช่วยแอบอีดอก
ใช่เขาใช่ไหม ผู้ชายหาไม่ได้แล้วไง
ผู้ชายเชียงใหม่แซ่บนะ
ส่วนมากเป็นผู้ชายกรุงเทพนะ
หล่อที่ไปเที่ยวเหรอ
ใช่จะเป็นผู้ชายกรุงเทพที่ไปเที่ยว
หล่อปะ
มันก็ต้องหล่อสิแม่ไม่หล่อกระเทยจะ
หนูหนูเที่ยวแถวไหนนะอยู่ที่เชียงใหม่
ไปหรอ นิมมานค่ะ
นิมมาน โอเคเดี๋ยวไปข้างนอกกันดีกว่า
แต่ มันชาๆส้มๆอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ๆ <laughs> ชาตรงๆแบบ มันตรงรู้สึกแบบเป่งๆอ่ะ
ใช่เพราะตอนนี้มันจะช่วยทำให้
มันเหมือนฉีดเข้ามา
สลายผังผืด
ให้รถด้วยอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันฉีกเข้าไปแถวนี้ไง
ค่ะ
ไม่เป็นไรปกติไม่ต้องกลัว เห็นน้องใส่เราก็คือไม่กล้าใส่เสื้อแบบนี้เลยอ่ะเพราะว่าอ้วนตัวเองอ่ะอ้วน
ทำไมพี่ ในอ้วนอ่ะเขามาอ้วนมาจากไหนอ่ะในเขาอ้วน
เขาเห็นพุงก่อน
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยนะคะ
ผู้ชายรู้งานกรุบและอยากกินกูเลย จริง เดี๋ยวนี้ เขาก็รับได้แล้วนะส่วนมากอะเพราะว่า เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าผู้ชายชอบกินคนสวยนะคะ
เคยเห็นอ้ำทำไหมอ้ำพัชราภา
น่ารักเชียว
อ้ำไปกินส้มตำมาอ้ำ
แล้วพกเงินแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
อุ้ย
อยู่กระเป๋า
น้องหมี น้องแบมมีเงินเป็นพันล้านนะแต่ดูถุงใส่เงินนิดนึง
ไม่มันซ่อนผู้ชายได้ไงเดี๋ยวผู้ชายมันชอบจิก
อ๋อผู้ชายชอบจิ
ผู้ชายมันชอบจุกมันก็แบบเอ้ยไม่มีเงินเห็นไหมเราต้องทำโดยไม่มีเงินไงแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีหรอก
กี่วันนะที่เราดื่มไวน์ เผลอดื่มไวน์นิดนึงใช่ไหม
3 อาทิตย์อาทิตย์ที่3
อือหือ
ดื่มไวน์อาทิตย์ที่3ค่ะ
แล้วมันมีเอฟเฟกต์ไงบ้างคะ
ไม่มีเอฟเฟกต์แค่รู้สึกผิด
อ๋อ
กลัวไม่หายไง แล้ว
เดี๋ยวนะ
จากนั้นมาก็กินเหล้าทุกวันเลย
ค่ะ จริงเหรอ
จุ
เดี๋ยวหน้าน้องจะเล็กกว่านี้นะคะ เพราะว่าน้องถามกี้บอกว่าทำไมหน้ามันยังดูใหญ่อยู่เลยคะ เพราะว่ามันบวมนานนะ แต่ตรงเนี้ยไปหมดเลยเห็นปะ ละมุนขึ้นเยอะมากเลยอะ เราเห็นกรามที่ตัดออกมาแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ
โหนกด้วยเนาะ
แต่พอทุบหนกแล้วตอนเรียกขึ้นมาเลยว่ามันดุ ชื่อลูกชิ้นนะคะพี่
โอเคค่ะไงก็มารีวิวให้ดูนะคะ หลังจากที่ทำ1 เดือน15วันนะคะ น้องก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นทุกเทสนะคะ โดยเฉพาะเทสอินเดีย <laughs> ล้อเล่น โอเค ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ถ้าใครสนใจอยากทำนะคะ ก็ทักมาที่ line @npf6005f นะคะ หรือว่าโทรมาที่ 0639414166 นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีนัดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรจ้ะ